ค่ะลูกดวงนะคะ วันนี้นะคะนุ่นก็นำเสื้อนะคะมานำเสนอนะคะ เป็นเสื้อนะคะลายเดียวกับช่องนุ่นนะคะ เป็นลายแม่มดนะคะแม่มดแม่หมอน่ารักน่ารักนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาททุกไซส์นะคะ ไซส์มีตั้งแต่ S นะคะ M L นะคะ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สี่ เอ็กซ์ แอล นะคะ สามารถเลือกไซส์ได้นะคะ ราคาเท่ากันหมดนะคะ เปิด pre-order นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบ กันยานะคะ เริ่มจัดส่งวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ กันยานะคะ หักทำบุญนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ใครสนใจสะสมแต้มบุญแล้วก็ได้เสื้อไปใส่ด้วยก็ทัก add ไลน์มานะคะ ฝากด้วยนะคะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้าเช้านี้เป็นยังไงบ้างคะ ทานข้าวดื่มกาแฟจิบชากันบ้างหรือยังนะคะ ถ้ายังนะคะ ก็แนะนำนะคะ ให้ทานข้าวจิบชาแล้วก็ดูคลิปนุ่นไปนะคะ เผื่อจะได้พลังงานดีๆนะคะ หรือเพื่อนๆบอกว่า ได้พลังงานหลายๆเพราะแม่หมอนี่แหละ โอยตายแล้วนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ รับพลังงานดีๆไปนะคะ เช้านี้นะ ก็ก่อนอื่นนะคะ นุ่นขอฝากประชาสัมพันธ์เสื้อนะคะ เป็นลายนะคะของนุ่นเองนะคะ ลายแม่หมอนุ่นเนี่ยนะคะ เป็นลายการ์ตูนนะคะอ่าซึ่งนะคะก็นุ่นนะเปิด pre-order นะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็ยังไม่ว่างใส่เสื้อมาโชว์หน้าให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะหาสักวันหนึ่งนะคะ ทุกไซส์นะคะ มีตั้งแต่ไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล นะคะ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ สี่ เอ็กซ์ แอล ราคาเท่ากันหมดนะคะ จุดประสงค์ก็คือนะคะ ก็นำรายได้ส่วนหนึ่งไปทำบุญนะคะ เพื่อนๆซื้อเสื้อหนึ่งตัว เพื่อนๆจะได้ทำบุญ ยี่สิบห้า บาทนะคะ อ่ะ ก็ใครสนใจแอดไลน์มานะคะ เปิดวันนี้นะคะ ถึงวันที่ สิบ กันยาเนาะอ่ะ ก็ฝากเรียบร้อยแล้วนะคะ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะ ไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ <laughs> เพราะว่า เออเป็นไลน์นะคะ เพจเราเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร คิดให้ดีโลกนี้ประหลาด <laughs> มันใช่ไหมร้องแบบนี้ไหมคะ ถาม ถามอะไรอ่ะ รอบข้าง จริงใจนะคะ อ่ะ แล้วไงต่อ แล้วยังไงต่อต้องเปิดเสริมนะคะ ดีกันนะ งอนกันเหรอคะเมื่อคืน รอหน่อยนะ รอฉันรอเธออยู่ <laughs> ไปเรื่อยนะคะ ไม่มีใครเข้าใจฉันเหมือนเธอนะคะ อย่าพยายามอีกเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆ จะทำอะไรคิดให้ดีนะ จะได้ไม่ต้องมานั่งถามกัน ความรักความสัมพันธ์เราอ่ะมันเกิดจากเรา เกิดจากความจริงใจ เกิดจากเราสองคน ไม่ได้เกิดจากคนรอบข้าง อย่าพยายามไปฟังคนอื่นมาก แล้วก็ถ้าฉันทำให้เธอเสียใจหรือทำให้เธอโกรธดีกันนะ ฉันรู้ซึ้งแล้วไม่มีใครเข้าใจฉันได้ดีเหมือนเธอหรอก แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างอะที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันดำเนินได้ช้า เพราะอะไรฉันจะฉันจะทำอะไร ฉันก็ต้องคิดสิ ฉันก็ต้องคิดให้ดี เพราะฉะนั้นน่ะ ช่วยรอหน่อยไม่ได้หรอ ถ้าเธอข้องใจอะไรถามฉันได้เลย ไม่ต้องถามคนรอบข้างนะ เพราะคนรอบข้างไม่รู้หรอก คำตอบที่เออฉันน่ะ ที่เธออยากรู้ว่ามันอยู่ที่ฉันคนเดียว แต่ที่ผ่านมาฉันจริงใจกับเธอเสมอนะ อย่าพยายามอีกเลย อย่าพยายาม คิดมากอ่ะ อย่าเอาความ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครด้วย เธอคือคนที่ดีที่สุดสำหรับฉันละ ไม่ว่าใครจะพูดว่าอะไรอ่ะ ฉันคิดดีแล้ว ฉันถึงได้บอกให้เธอรอ ไอการรอเนี่ยไม่ได้หมายว่าความว่าฉันไม่จริงใจนะ แต่มันหมายถึงว่าฉันกำลังพยายามทำให้มันจริงจัง ให้มันเป็นไปได้ ให้มันสมเหตุสมผล ไม่ใช่ว่า เออ ฉันบอกให้เธอรอเก้อไปวันๆ ไม่ใช่นะ แล้วถ้าฉันเผลอพูดอะไรไม่ดี หรือทำให้เธอน้อยใจเนี่ย ก็ดีกันเถอะ อย่าไปอย่าทำแบบนี้อีกเลย ฉันน่ะยังอยากอยู่ในชีวิตของเธอนะ ไม่เอ่อ ต่อให้เธออยากจบความสัมพันธ์กับฉันน่ะ หรือเราจะต้องจบกันจริงๆอ่ะ แต่ฉันก็ยังอยากอยู่นะ ฉันก็จะสังเกตเธอเงียบๆอยู่ตรงนี้แหละ แล้วฉันก็จะไม่ยอมปล่อยเธอไปด้วย ฉันก็จะคล้องขอโอกาสเธอจนกว่าเธอจะคืนดีกับฉันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นน่ะ ให้เธอรู้ไว้เลยนะ เธอเป็นคนที่มีคุณค่าต่อจิตใจฉันมาก และฉันน่ะไม่ยอมปล่อยมือจากเธอง่ายๆหรอก ไม่ว่าเธอจะพยายาม เอ่อ จะไปจากฉันน่ะ ฉันไม่ยอม ฉันน่ะ ก็เหมือน เธอก็เหมือนแสงแดดอะ แล้วฉันก็เหมือนเสื้อ ถ้าไม่มีเธออะ ฉันซักเวลาแบบฉันเปียกอะ ฉันจะแห้งได้ยังไงล่ะ ถูกไหมล่ะ ฉันรู้ว่าความรักครั้งนี้มันมีบุคคลรอบข้างที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์เรามีปัญหา แต่เราก็สู้ไปด้วยกันได้นี่ เพราะฉะนั้นน่ะ คิดให้ดีก่อนที่จะเดินจากไปนะ เข้าใจหรือเปล่า ฉันน่ะจริงใจกับเธอมากๆนะ และถึงเธอจะไปจริงๆอ่ะ ฉันก็ไม่ปล่อยเธอไปหรอกนะคะ นี่คือข้อความที่เขาอยากบอกกับคุณเช้านี้ อะไรกันน่ะ คุณ คุณทั้งสองคนเป็นอะไรกันเนี่ยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอักษรนะคะ จะเดินจากกันเหรอคะคุณเนี่ย แล้วเขากำลังง้อคุณอยู่จะเป็นการง้อที่ ที่แข็งๆแต่ก็น่ารักดีนะคะ อ่ะ ตัว อาร์ นะคะ อ่ะดื้อด้วย <laughs> ตัว W นะคะ W สองตัวเลยนะคะ ตัว F นะคะ ตัว L ตัว D นะคะ ตัว Y ตัว G ตัว M นะคะ อ่า ตัว G นะคะ ตัว J ตัว C ตัว Z นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปใครยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนช่องนะคะ ขอบคุณที่ช่วยซื้อสินค้า ขอบคุณที่ทักมาดูดวงส่วนตัวนะคะ ขอบคุณที่ร่วมบุญนะคะ โปรเจกต์ต่างๆนะ ตอนนี้นุ่นก็เปิดพรีออเดอร์เสื้ออยู่นะคะ ใครสนใจสะสมแต้มบุญแล้วได้เสื้อไปใส่ด้วยก็แอดไลน์มานะคะ วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย